สวัสดีค่ะ Ning นะคะ จากดีแคทลอนรังสิตวันนี้นะคะ เรามาพบกับรายการ Get Fit with Decathlon วันนี้เรามาออกกำลังกายกับ gym ball กันดีกว่าค่ะ จะมีท่าอะไรบ้างเราไปดูกันเลย การซิทอัพอยู่บนลูกบอลเพื่อที่จะทำให้หน้าท้องของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ท่าที่สอง crunch นะคะ เราจะเอาเท้าเอาไว้บน gym ball ค่ะ ท่าที่สามนะคะ เราจะเอาตัววางไว้บน gym ball แล้วเราก็จะยกหน้าอกขึ้นมานะคะ ท่านี้เราจะได้หลังค่ะ ท่านี้เราจะได้ท้องกับขาโดยการที่เราจะนั่งอยู่บนลูก gym ball แล้วก็ยกขาทีละข้างค่ะ ท่า plank advance ขึ้นมาหน่อยโดยการเอาขาวางไว้บน gym ball ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับท่าออกกำลังกายกับอุปกรณ์ gym ball ของเรา ราคาใช่ไหมคะ จะมี สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ แล้วแต่ไซส์เลยค่ะ จะมีไซส์หนึ่งไซส์สอง แล้วก็ไซส์สามนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจลูกค้าสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คราวหน้าจะเป็นใครกัน รอติดตามดูได้เลยนะคะ บ๊ายบาย